มาอยู่กันในเกมไหมครับนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับไอ
พูด
เจ้า จำชื่อไม่ได้ ไอเจ้าฟุกนะครับ นี่ครับ วันนี้เขาก็จะมาทำปืนบอมเหมือนคลิปแรกของผมนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ มาเล่นนะครับ แล้วก็มาสอนนี่ครับทำปืนบอมให้นี่
ให้แข่งกันครับ
ไม่ใช่ครับ เขาไม่ได้แข่งกันนะครับ เขาพูดมั่วครับ เดี๋ยวเวลาผมเล่นเสร็จใช่ไหม เขาก็มาเล่นเสร็จใช่ไหมมันคือไข่หัว Wither กับไข่ ที เอ็น ที บางคนก็จะรู้แล้วว่าผมเคยทำมาก่อน
แต่ผมจะทำ
ผมทำกับน้องตอนนั้นจำได้เปล่าครับ
ทำ ทำอะไรก็บ้าบอคอแตกเลยครับ
เออผมจำเทคนิคเก่าได้แล้วครับ มันคือมันต้องวางบล็อกอย่างนี้ครับมันอะไรอะ
โอ้นี่ครับ
ไข่เหรอ อ๋อ Ender Pearl ปาไปนู่นมองไม่เห็นนะ นี่อย่างนี้ครับ
นี่ครับ
มันปาสองชั้นได้นะครับ จะบอกให้มันปาโคตรช้า เดี๋ยวนี่ครับไข่ Wither หัว Wither ครับ อย่างนี้ครับ
เออผมก็ทำไข่ Wither หัว Wither ไม่เก็ตไม่เป็นนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับ จี ไม่ต้องคอมเมนต์หรอกผม
ครับ คีป
แอดนะแอดแอด เออ ก็เขียนว่า
จี
S
กีฟเขียนยังไงอะ
G I V
G
I V
I
คุณจะเอาเหมือนผมเหรอ
V E กรีด
แล้วก็ spawn egg
กรีดอะไรอ่ะ
S G P
กรีด
P แล้วเขียนเว้นวรรคแล้วก็ S P
กรีดอะไรงง
A เว้ย
โอ้ก็ทำให้ผมครับ สบายมาก
นี่ไง ของคุณทำไม่ได้นะครับ
ชิว
ของผมทำได้ เดี๋ยวผมจะโยนให้ ผมจะทำให้
ทับพีแล้วเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่คุณไม่ต้องทำผมทำเอง
เว้นวรรค
อ้าวทำไม่ได้อ่ะพี่จะเป็น
อะไร
ทำไมทำไม่ได้อ่ะ No egg fuck you แป๊บหนึ่งต้องปรับไป survival แล้วครับ อย่างนี้ผมคงทำไม่ได้ ถ้าไม่มีกำลังใจจากคุณชี้นะครับ คุณชี้มาหน่อยผมเป็น survival นะอย่าตีนะ ผมกำลังจะเสกไข่นั้นอยู่
อืม มันมองใจครับ หาเขา
อย่าตีนะ ถ้าตีจะ หกสิบสี่ลบแปดเก้า ไม่ได้เหมือนกันวะ ทำไมไม่ได้อะตอนนั้นพี่ทำได้ไงอะ เขียนอะไรผิดเปล่า
อืม มั้งครับ
ไม่เขียนผิดนะ มันน่าจะไม่เขียนผิด
ดีครับ ซึ่งยังไม่มีใครกดไลค์กดแชร์ผมเลยอ่ะ
เพราะคุณ ผมก็จะไม่
ยังไม่มีใครกดติดตามผมด้วย แย่มาก
แอด แอด พี มันก็ถูกไม่ใช่หรอ ต้องพิมพ์ช้าๆแล้ว S T A W N
นี่ผมจะฆ่าตัวตาย
ข้ามไม่ได้หรอก ก็ได้ไม่ใช่หรอ ปกติมันจะได้ อะไรอ่ะ ขอบอกก็จงหน่อยเดี๋ยวช่วย อย่าตี ทุบแม่ง ทุบแม่งมันไส้ ทุบแม่ง
มีอะไร
ก็มันไส้เลยอย่าตีดิ เอ้ย
ออกไป
แป๊บนึงขอขึ้นหน่อยแล้วผมจะขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อย โอเค เฮ้ย ขอขึ้นหน่อย จะพังจะพัง
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะพัง ขอขึ้นตรงนี้หน่อย โอเค เดี๋ยวจะเกมโหมดศูนย์ ยูปี้อย่าตีนะ ถ้าตีต้องคุณต้องผมต้องลดคุณต้องใช้ใช้ผมล้านหนึ่ง ไม่ใช่นี่หว่า เอ่อ นี่ไง แล้วเก็บโบศูนย์ให้
นี่
อะไรอ่ะ
ผมก็ขอเวลาตัดคลิป
นี่เป็นงานที่จะจุดระเบิด
นี่ครับเราก็มาต่อคลิปกันแล้วครับ
ตอนนั้นผม
ซึ่งมันทำไม่ได้ครับ ผมจะบ้าตาย
ผมได้เป็นฉายาว่าผมเก่งที่สุดในเกม เฮ้ยชี้อย่าวาง ว่าพี่จะทำแบบนี้ได้เป็นชาติหนึ่งอะ
ใช่เลยเหรอ
เป็นชาติ วางมั่วเลยวางมั่ว อุ้ยชี้อะ ตรงไหนวะที่ไอชี้วะ ไอชี้ที่ออกอ่ะ ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับผมเนาะ
ขอจบคลิปนะ